ริงมันคือ วิชาชีวิตมหาลัยชีวิต มหาลัยที่อยู่ในห้องเรียนเนี่ยครูเป็นคนตัดสินแต่มหาลัยชีวิต คนที่เกี่ยวข้องเราทั้งหมดเป็นคนตัดสิน สามีภรรยาเป็นคนตัดสิน ลูกๆเป็นคนตัดสินหัวหน้าเป็นคนตัดสินลูกน้องเป็นคนตัดสินลูกค้าเป็นคนตัดสิน แฟนคลับเป็นคนตัดสิน ถ้าคุณทำไม่ดี คุณไม่มีสิทธิ์เป็นครั้งที่สอง ถ้าคุณทำไม่ดีคุณไม่มีสิทธิ์เป็นครั้งที่สองเช่นค้าขายออนไลน์เช่นกันเราสั่งสินค้าจากเจ้านี้ สั่งอย่างหนึ่งส่งอีกอย่างหนึ่งมาแล้วก็ไม่รับผิดชอบ เราจะไม่สั่งสินค้าจากเจ้านี้อีกเลยตลอดชีวิตไม่ว่าเขาจะขายสินค้าดีขนาดไหนไม่ว่าเขาจะมีเหตุผลดีขนาดไหน ใช่ไหมพี่น้องว่าเป็นเหมือนอาจารย์นั้นไหม ความไว้ใจสร้างยากแต่ถ้าคนไว้ใจแล้ว ผลประโยชน์ การปฏิสัมพันธ์ การทำธุรกิจร่วมกัน สามารถคบกันได้ตลอดชีวิต แต่ถ้าสูญสิ้นความไว้ใจแล้ว แม้แต่มองยังไม่อยากมองเลย ถ้าสูญสิ้นความไว้ใจแล้วแม้แต่มองยังไม่อยากมองเลยใช่ไหมครับใช่เลย ล้านเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่สร้างยากมากนะความไว้ใจอย่าทำการตลาดแบบตีหัวเข้าบ้าน อย่าค้าขายแบบหลอกลวง อย่าพูด แล้วทำไม่ได้อย่าทำ เหมือนนักการเมืองที่เราเห็นอยู่ปัจจุบันเนี่ยไม่ระบุว่าพรรคไหนก็แล้วกัน อย่าคิดว่าประชาชนโง่ อย่าคิดว่าคนที่เขาไม่มีอาวุธในมือไม่มีอำนาจยุติธรรมในมือไม่มีอะไรในมือเขาเป็นคนธรรมดาโง่ไม่ใช่ คนธรรมดานี่แหละเปลี่ยนโลก คนธรรมดานี่แหละเปลี่ยนโลก